สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพ์ลภัส ปลอดเถาชั้นป .3/1 เลขที่ 12 ค่ะ วันนี้หนูก็จะมานำเสนอสื่อการเงินค่ะ สื่อของหนูชื่อว่าแฟนซีมันนี่ค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ ฟิวเจอร์บอร์ด กรรไกร เมงกาโม กาวสองหน้า น้องช้างน้อยค่ะ ตู้บริจาคค่ะ นี่ค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าชมฟาร์มแฟนตาซีมันนี่ เราก็ต้องจ่ายเงิน100 บาทตรงนี้ก่อนค่ะ เมื่อน้องช้างเดินไปถึงแบงค์500 บาท เราต้องซื้อผักและผลไม้ให้น้องช้างค่ะ ผู้ใดที่จ่ายเงินครบ 500 บาทก่อน จะได้พาน้องช้างเดินเข้าไปในฟาร์มก่อนค่ะ เราก็จะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้องช้างจะเข้าฟาร์มค่ะ เงินเป็นสิ่งที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน และใช้ซื้อสินค้าและบริการค่ะ